ภาพวาดต้นไม้กลางทุ่งหญ้า ภาพนี้มีการจัดวางองค์ประกอบอย่างลงตัว โดยใช้เส้นเป็นทัศนธาตุสำคัญในการสร้างความรู้สึกของระเบียบและทิศทาง เช่น เส้นลำต้นที่ตั้งตรงให้ความมั่นคง เส้นใบและกิ่งที่แผ่ออกให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยน ส่วนสีสันในภาพเลือกใช้โทนเขียว เหลือง และน้ำตาล ซึ่งเป็นสีธรรมชาติ ช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นสบายตา และสอดคล้องกับความเป็นท้องทุ่งยามเช้า การใช้แสงและเงาระหว่างต้นไม้และพื้นหญ้าช่วยเพิ่มมิติ ทำให้ภาพมีความลึกและดูสมจริงขึ้น ในขณะที่พื้นที่ระหว่างกิ่งไม้ ใบไม้และท้องฟ้า บริเวณด้านหลังทำให้ภาพไม่อึดอัด และยังส่งเสริมให้ตัวต้นไม้เป็นจุดเด่นของงาน นอกจากนี้ยังมีจุดสีม่วงของดอกไม้ย่อยๆ ทางด้านล่างที่ทำหน้าที่เป็นจุดเน้นสายตารอง สร้างจังหวะและความสมดุลให้กับภาพโดยรวม ทำให้ผลงานชิ้นนี้สื่อถึงความสงบเรียบง่ายของธรรมชาติได้อย่างชัดเจน และมีอารมณ์ความรู้สึกที่ผ่อนคลายเมื่อมองภาพนี้